นภัสขอบคุณ 1,000 ดาวนะจ๊ะ
เอ
ขอบคุณหลายๆเด้ออ้าย
อ เอ อ
มาขอบคุณนะจ๊ะพี่ถึงพี่แป้งพี่แซนว่าเมื่อกี้ขอครั้งสุดท้ายนะอย่าทำอีกเลย
โอ้โห ฟังไม่รู้เรื่องแต่โอเค ค่อยมักเจ้าหลายเด้อ
มาทุกวันเลยนะ
คนดูครับเอ้ยแป้งสามป๋องมาแล้วเหรอ สัก1,000 ดาว ผมตั้งใจมากบอกให้ ตั้งใจโคตร นะครับ
ไงโอ้ยมันบ่ชัดเว้ยเจ้าเบิง
โอ้โห
นะไม่เห็นไหมวะทำไงวะทำไงให้เห็นชัดๆแล้วดูค่อยเล็กโทรสเปกเลยเนี่ยโอ้ยบ่เห็นไหมช่างแม่มซะ
ขาวเกิน เอาไป 1,000เลย
แล้วก็ถือสร้อยเป็นผู้สนับสนุนพี่เคสยินดีต้อนรับนะจ๊ะขอบคุณหลายๆจ้าจุ๊บ
เอาไป 1,000
<laughs> พี่มอสร้องเพลงให้มอสกันสักเพลงได้ไหมคะเพลงอะไรอยากได้เพลงอะไรอะคะพอเวลาอีกไม่นานคุณร้อยดาวนะมอสพี่แดนซอง40
FC ครับผม
ปีที่แล้วมี40 ปีบ้านเจ้าบอกขอบคุณ 10 ดาวเด้อแดนซองพี่ธนากรขอบคุณ50
FC ครับผม
ดาวนะจ๊ะมักเอาบ่อยไหมคนอะไรว่าสตรีมแกงตัวไม่ได้แกง
กดไลค์ยัง
แล้วดูถ่ายกันเป็นถุงๆเลยได้เมื่อก่อนน่ะ โอ้ยเท่บอเท่บอท่า โอ้ยมันซีดแล้วอ่ะมันไม่เท่เลยอ่ะมันซีดแล้วอ่ะดูดิ โอ้ยเท่หลายค่อยเท่แหงเท่แหง
FC ครับผม
เท่แหงโอ้ยตายตายนี่เป็นของเสียงเพลงสอนรามไม่เจ้าน่ะอย่าหาว่าค่อยหลาย
โอ้พูด น้ำตาจะไหลฟังไม่รู้เรื่อง
แล้วต้องถ่ายกับเพื่อนอย่างนี้คือหารกันคนละ5 บาทเด้อค่อยบอกก่อน
กูฟังไม่รู้เรื่องอ่ะคนดู
ไม่น่า 7 ปีแล้วนะ
ทำไงอ่ะ
เปิดคุยได้บอกคุยเลยเจ้า
เอาแล้วดาวไม่ขึ้นเฮ้ย
สวัสดีทุกคนเด้อพี่แนบ
แล้วเขาไม่ขอบคุณดาวกูล่ะ
โคตรเท่สมัยก่อนหาเป็นบ่าวแหวงเพราะรักเธอเพราะไว้ใจเธอมากไปพี่แนบเลโทสเปก
อ่ะแล้วทำไมเขาอ่าน10 ดวงอ่ะ
สวยให้ไป เอาเพลงเขาชื่ออะไรแบงค์วงคลา
เอาไอ้เหี้ย1,000
เขาชื่ออะไรบอกกันได้ไหมคนดี
ดาวไม่อ่านเฮ้ย
โอ้ยหารกันคนละ5 บาทแล้วเนาะ
คือเขาอ่าน10 ดวง
สวยพี่นาธร 19มีลูกเร็วได้อยู่ใช่เพื่อนเดี๋ยวนี้เขามีลูกกันเร็ว
คือเขาไม่อ่าน1,000 ดาว
ขอบคุณ10 ดาวพี่นาธรพี่เจนารงค์ขอบคุณ20 ดาวนะจ๊ะใช่สวยให้ไฟขอบคุณน้องเนทดาว10 ดาวนะจ๊ะ พี่เบนขอบคุณ10 ดาวเพราะรักเธอมากไปสรุป19ทิปบ้านเจ้าบอก19จริงเจ้ารู้จักอันนี้ไหมค่อยสะสมนี่มา รู้จักอันนี้ไหม
เขาเมินดาวกู
รู้จักอันนี้ไหม เออสวยจ้าเช็ดน้ำลายแล้วมองกันได้ไหมรู้จักบอ ใครมีบ้างแล้วค่อยสะสมเยอะมากจะดูค่อยสะสม
คือเขาเดเมินดาวกู
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เอาพี่ธนภัทรขอบคุณ 1,000 ดาวนะจ๊ะขอบคุณหลายๆเด้ออ้าย
เอ อ เอ อ
มา
โอ้โห
ขอบคุณนะจ๊ะ มันเพิ่งขึ้นนะขอบคุณหลายๆไอ้
โอ้โห
พี่เสือดีจ้าเพิ่งเข้ามาหน้าแป้งเหมือนสามปองซอจังเลยครับขอบคุณพี่เสือ 50ดาวนะจ๊ะขอบคุณหลายๆเด้อจุ๊บ
very good สบายใจละ กูสบายใจละ กูสบายใจละไปละ
สวัสดีทุกคนมันเด้งกลับมาซ้ำพี่เจนลงค์20
ขออีกทีดูก่อน
ดาวนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
อือ
พอบ้างแบบแรกคุณว้าว พอรักเธอ บัตรโทรศัพท์ใช่บัตรโทรศัพท์รู้จักด้วยบ่สมัยก่อนไม่มีแฮปปี้สวัสดีนะรู้จักไหมแฮปปี้สวัสดีนั่น สวัสดีทุกคนอายุกี่ปีบัตรโทรศัพท์ใช่บัตรโทรศัพท์อายุยังไม่หยุดโป๊ตั้งแต่วันแรกที่โกหกนั้น
เริ่มไม่ใช่ละ เริ่มไม่ใช่ละ
<laughs> รอดูอยู่ พี่กินข้าวยังครับดูอะไรไม่เขาถามพี่เฉยว่ามันคืออะไรเขาจะมาโชว์เจ้าว่าค่อยน่ะ
ว่าเริ่มไม่ใช่ละ เขาวากว่ะ
มีเท่านี้แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ เปลี่ยนบัตรโทรศัพท์อันนี้มาเป็นอันเล็ก
เขาวากว่ะคนดู
จะทันไหมสวัสดีทุกคนเด้อ
แต่จริงๆกูฟังไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย
พอแล้วไปหาสมุดนำบัตรมาเก็บแล้ว สมัครคนจนบัตร RO Airtime นี่ยังอยู่เลย RO Airtime คืออะไร ไม่รู้จัก RO Airtime พูด10 ดาวเด้อไปหาสมุดนำบัตรมาเก็บแล้วพี่ณฐานพูด10
เอ้ย
ดาวนะ สมุดนามบัตรคืออะไร
หือ
อ๋อสมุดนามบัตรที่มันเป็นปึ๊บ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 อย่างเงี้ยเหรอที่มันเป็นซีซีซีแล้วก็เป็นแม่เหล็กดูดใช่ไหมจะเก็บไว้ทำไมก่อนไม่ไปค้นบ้านแล้วเห็นเลยว่าโอ้ยสะสมเมื่อก่อนสะสมของแบบนี้
หี หี
สวัสดีจ้าแต่ก่อนเคยเก็บด้วยทิ้งไปหมดแล้วบัตรโทรศัพท์
ไม่แต่กูฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
น่ารักจังไม่ทันเท่าเหรียญบาท
คุณสวยขึ้นหรือ
มันไม่เท่าเหรียญบาทเมื่อก่อนเหรียญบาทแล้วมันจะมีบัตรของโทรศัพท์1 2 3 4ด้วยเด้โทรศัพท์ตู้มันจะมีแบบบัตรด้วย
ฟังยากว่ะ
แต่โทรศัพท์ไม่มีหรอกครับหยอดเหรียญเอาตลอด ไหวไม่รวยนี่นาแต่ก่อนต้องมีเด้อ300นะพี่เบิร์ดขอบคุณ10 ดาวเด้อพี่เด็กชายทองสูงขอบคุณ180
ฮะ
ดาวนะจ๊ะขอบคุณหลายๆเด้อไอ้ป้าเจ้าหายไปนานมากเลยเนี่ยนี่
ผมอย่าเรียกเฟิร์สแล้วให้10 ดาวคนอย่างผมไม่มี 10ดาว
พี่นนทวัฒน์น่ารักขึ้นทุกวันผมเหลือตังค์10 ดาวหมดตัวแล้ว
ขึ้นเลย
บอกงี้ทุกวันบอกงี้ทุกวันน้องตีบอกหมดตัวทุกวันขอบคุณ10 ดาวเด้อ
ส่ง 500 ดาวเพื่อ
รู้จักแต่ไก่สมพล ไก่สมพลต้องแบบนี้ ใช่ไหม พี่ชานีเนี่ยโอ้อยากได้รูปพี่แป้งมาเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์เท่าทำไงโอ้ยอย่าซะเจ้าจะเหลืองหมดแล้วจะซีดหมดแล้วขอบคุณน้องชนิดเน่10
ฟังไม่ออก
ดาวนะครับดีครับทุกคนโคตรเซ็งเลยเซ็งอะไร
ผมฟังไม่ค่อยออกครับ
เพราะตังที่ชอบจุ๊บให้ความอุดรพี่ถึงพี่แป้งพี่แซนว่าเมื่อกี้ขอครั้งสุดท้ายนะอย่าทำอีกเลย
ฟังไม่รู้เรื่องแต่โอเค
ใครบอกให้ค่อยวากวะ2 วันเลยดิพี่แซนขอบคุณ10 ดาวเก้าอี้เจ้าขายเบิดไปเอาไหม อยากขายไม่หมดเลยเก้าอี้มันเหลือตัวนึงไอ้ตัวสีน้ำสีชมพูเทาน่ะค่อยขายต่อได้ไหมเอาค่อยขายให้ถูกๆเลย
เอา
3,000ไป
เอา
3,500ไป
เอา
ซื้อมาตั้ง
เอาเท่าไหร่ก็เอา
4,900หรือ 4,700หรือ4,000เท่าไหร่วะ
เอา แล้วกูจะเอามาทำอะไร
ขาย3,500ไป3,000ไป
แล้วกูจะเอามาทำอะไรอ่ะ
เอา 3,000ไปมีใครเอาไหม
เอา
สวัสดีทุกคนเด้อพี่ประสบโชคสวัสดีสวัสดีขอบคุณ
แล้วจะเอามาทำอะไรอ่ะมาแจกคนดู
1,999ดาวนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆเด้ออ้าย
กูจะเอามาแจกคนดู
น่ารักขอบคุณนะจ๊ะ พี่ชาวาเลสขอบคุณ50ดาวค่อยเติมดาวให้เราเด้อเจ้าแม่นเด็กอพอหรือรอนอค่อยเด็กรอนอเจ้าเด็กอพอบอกขอบคุณ50ดาวนะค่าส่ง 8,000
แล้วจะเอามาทำอะไรอ่ะประเด็นเลย
บอละ300ไปค่ะตัว
คือกูเอามาทำอะไร
โอ้ย 300ค่อยเอาเก็บไว้ให้แมวนอนดีกว่านอนหรือไงโอ้ยสวยตาลากพี่แป้งพี่จิวขอบคุณ10ดาวนะจ๊ะพี่คินนาราขอบคุณ 99ดาวเด้อขอบคุณหลายๆจากคนสวย
คือเขามาเขาก็ เขามาคุยอย่างนี้เลยเหรอเขา เล่นเกมปะ
สวัสดีทุกคนพี่แซนเอาอ่านแล้วเนาะมันชอบเด้งมาทีหลังจังเลยพี่สุภกรคุณ50ดาวเด้อไอ้
เขาเล่นเกมหรือเปล่า แลกออนแลก
เก้าอี้นั่งแล้วจมหรือเปล่า ถ้าเจ้าหนักมันก็จมอยู่ล่ะมันจมได้ไงเก้าอี้แพงพี่มินิเมสค่ะยินดีต้อนรับเป็นผู้สนับสนุนนะจ๊ะขอบคุณหลายๆเด้อไอ้
เขาอายุเท่าไหร่ กูคนอีสานยังงง
พี่ชนินเนตเอาพี่แป้งน้อง
อ๋อคุย
CF ขอบคุณ10 ดาวเด้อ
ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ เฮ้ยคนดูเอาบ้างไหม
CF เก้าอี้ค่อยไป
คุยสักครึ่งชั่วโมงไหม
CF เก้าอี้ค่อยไหนไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแหมพี่ชานาการไม่ได้เล่นแหมนี่
มาคุย1 ชั่วโมง
เล่นอันนี้เด้อน้องขอคนละไลค์และแชร์หน่อยจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
อ๋อคุยครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยเล่นเกม
พี่อะไรทำไมน่ารักน่ารักก็ต้องรักติล่ะใครตกเก้าอี้เขาบอกเขาไม่ได้ซัว เขาไม่ได้ซัวเจ้าซัวเหรอหรือไงพี่สุภกรขอบคุณ60ดาวนะจ๊ะพี่วิชยาดาคิดถึงพี่แป้งจังคิดถึงน้องนะขอบคุณ 20 ดาวเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดังมากเลยเหรอ ดังแหละสภาพนี้ดังแหละ
ค่อยเด็กนอพอ
ไม่ดัง ไม่ดัง ไม่ดังให้มันรู้ไปดิเอาไปอีก
อะ นั่งกับผ้าบอหรือไงนอพอมารู้แล้ว
ไปแล้วครับ ไป ไปแล้วครับ
ชามไก่คะคิดถึงเจ้ามื้อนี้สิเล่นเกมหยังนี่เด้
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
โอ้โห
สบายใจแล้วค่อยไปนอนก่อนเด้อสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
ติดตาม ติดตาม
รักได้จริงเหรอน้อง น้องขอคนละไลค์และแชร์หน่อยเด้อ
ติดตามไม่ขาดสายไม่เอา เอาพิมพ์ว่าอะไรดีวะ
แกนมันหลุดไหมแกนยังพี่เนตรดาววันนี้ขอตัวไปนอนเร็วนะคะพรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีนโอ้ยของอะไรฉีดวัคซีนอะไรซีโนแวคบอกโอ้ยปลอดภัยเด้อพวกน้องเนตรดาว10ดาวนะจ๊ะไม่ว่าเด็กพี่ปอบให้ฟังหน่อยบักพี่ปรับ
เราจะพิมพ์ว่าอะไร สวัสดีครับ
พี่ปรับพี่ปรับพี่ปรับ
ต้องพิมพ์ว่า
ค่อยมักเจ้าเจ้าอยู่ไสค่อยอยู่นี่เหรอค่อยอยู่ทะเลแปซิฟิกอันดามันผสมกัน
แม่งแวะมาส่งดาวอย่างเยอะ
สวัสดีทุกคนเด้อ ไม่ค่อยขายจริงได้นี่เก้าอี้นะไม่มีใครซื้อจริงบอก
เชี่ย ไอ้สัตว์
จมูกลอกอ่ะพี่ประสบโชคแวะมาส่งดาวครับไปแล้วครับไม่ให้ไปได้ไหมคะอยู่นานๆได้ไหมขอบคุณ 1,601 ดาวเด้อพี่ประสบโชคขอบคุณหลายๆฝันดีนะจ๊ะสำหรับคืนนี้เด้ออ้ายเด้อขอบคุณหลายๆ
โอ้ยไปกูไปบ้าง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
พี่ทวนขอบคุณ75ดาวจากพี่ทวน
ไปแล้วครับติดตามตลอดครับ
น่ารักขอบคุณหลายๆอ้าย
ตลอดตลอดครับ
สวัสดีจ้าฉีดแล้วไปพักผ่อนกินน้ำเยอะๆนะครับ
500 ก่อนเดี๋ยวเกทับวันหลัง
รักรักจ้าน้องๆ CF เก้าอี้พี่แป้งขอบคุณ10 ดาวนะ
ไปแล้วครับติดตามตลอดครับ หือ
น้องๆCF เก้าอี้ค่อยนะเดี๋ยวฉีดทุกแม่ไปนอนมันกันฉีดไฟเซอร์เอ้าเขามีแต่คนไปฉีดยาพวกนี้วะมันนัดพวกนี้เขาเฮ้ยทำไมแม่ได้ฉีดไฟเซอร์อ่ะ เอ้าทำไมอ่ะขอบคุณ10ดาวเด้อให้กำลังใจแม่กิฟหน่อยกิฟฉีดไฟเซอร์พวกนี้ <coughs> ทำไมแม่ได้อ่ะแม่
ไฟเซอร์
ปลอดภัยปลอดภัยนะแม่นะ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 แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นเด้อคน10ดาวนะพี่เอกนะแล้วน้ำฝนแวบมาดูคน50ดาวแล้วน้ำฝน
โอ้ ค่อยมักเจ้าหลายเด้อต้องพูดอย่างนี้เหรอ
มาทุกวันเลยน่ารักไปแล้วครับติดตามตลอดครับ
ไม่ใช่ทางแบบพูด
พี่ธนภัทรขอบคุณ 500ดาวเด้อไอ้
ค่อย
ขอบคุณหลายๆขอบคุณจ้า
โอ้โหจุ๊บอย่างนี้
น่ารักจังเลยมาทุกวันนะไอ้นะ
มา
น้องๆ CF หน่อย
อือหือ
พี่ลิงผม500ดวงอีหยัง
อือ
มาแต่ไซนี่500ดวงนี่ ไฟเซอร์ก็มี
หือ
ไม่ก็อย่าว่าแบบนั้นตีล่ะเอ้าทำไมแม่ได้ไฟเซอร์วะมันมาแล้วเหรอไฟเซอร์กับ
อือหือ อือหือ เมื่อกี้เขาขอบคุณแล้ว 500 ดวงอ่ะเขางะด้วยอ่ะ
อะไรนะมาโดน่าน่ะพี่ณัฐการคุณ50ดาวนะจ๊ะขอบคุณหลายๆเด้อไอ้
เชี่ย
ใครได้ไฟเซอร์นั่นแม่เก็บไม่รู้อ่ะทำไมถึงได้เพราะอะไร
หือ
ลงรูปกระโดดถีบเด็กเลย
ไปทุกวันครับผม
ก็บอกแล้วไม่มีใครจะไปถ่ายไว้เฮ้ย10ดาวพี่ณธรเด้อ
เดี๋ยวมาทุกวันครับ ผมมาทุกวันครับ
ค่อยสิบอเมนเอาอีหยังนี่กินน้ำน้อยแน่เลยจมูกลอกแบบนี้ทายาแล้วก็อย่าแก่
ครับมาทุกวันครับ
รู้ได้ไง
โอ้ผมมาทุกวันแน่นอนครับ
รู้ได้ไง พี่เบนขอบคุณ10ดาวไม่น้องดมยาน้องดมยาน้องชอบป้ายไว้แบบนี้ไง
โอ้ มาทุกวันชัวร์บอกให้
มันก็เลยลอกมันแสบมันลอก พี่แป้งฉีดยังไม่ได้ฉีดเลยบ่ได้ไปไหน
โอ
แต่ฟันไม่ใช่ค่อยใส่รีเทนเนอร์ มันมีไฟเซอร์มีแต่ไฟแช็ก
ไอ้ห่า
ไฟแช็กมันเจ้าโอ้ไฟแช็ก้
โอ
บอกเจ้านี่มันสายควันนี่หว่าเอื่อย
โอ้แต่แชทไหลขนาดนี้
มาดูผู้สาวไทยบ้านดึงขนจมูกคนจมูกบ้านเจ้าบอกพ่อเหย่ฟุก มันลอก มัน50ดาวเด้อน้องจองมาโดน่าได้มกราค่อยก็จองมาโดน่าเขาบอกว่าได้นู่นน่ะรอบหนึ่งอ่ะตุลา
โอ้ ไป แม่ โอ้ โอ้ใจหายใจคว่ำใจหายใจคว่ำขวัญเอ้ยขวัญมาลูกขวัญเว้ยขวัญมา โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา ลูกนะ